มาคุยเรื่องบอลพี่หังเอเชียนคัพ
ครับ
โอ้โหนี่ทีมชาติไทย
นี่ตรงนี้
3 นัดไม่เสียประตูวะ
หล่อมากบอกเลย
เพราะเป็นคลีนชีทแล้วก็เป็นอะไรที่แบบเรามีความสุขเนาะ
ใช่
ยอด
เอางี้ตอนก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์นึกสภาพคน
มีความสุข
ครับ
อ่านข่าวนะนั่งอย่างเงี้ยก็ไทยได้เดินทางออกไปที่คือเราก็รู้สึกว่าตัวเล็กตอนนี้เหรอนั่งอย่างนี้เลย
ตัวเล็กอยู่เลยยังตัวเล็กอยู่เลยเออ เออ
มาพี่มาอย่างงี้
เออเออ
ผมคิดอย่างเดียวว่า ก่อนที่จะคัดบอลโลกทำไมไม่มาก่อนหน้านั้น
จีนเกมจีนเนี่ย
ถ้างั้น
เพราะอะไรอะพี่
ก็ไม่ตกลำบากไม่งั้นก็ไม่
ฮะ
เพราะอะไรทำไมถึงไม่มา
ถ้างั้นก็ไม่ตกที่นั่งลำบากอย่างนี้นะ
ไม่ใช่เอาอย่างนี้แต่นี่นะมองนะสิ่งอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นตามเนาะนึกออกปะ
เข้ามานะ
อะไรที่เกิดขึ้นแล้วก็ดีแหละ
คือมองอย่างเงี้ยมองข้างหน้าอย่างเป็นสำหรับเนี่ยนะมองข้างหน้าว่าเฮ้ยถ้ามาเล่นอย่างเงี้ยระบบโหแล้วคิดดูเมื่อวานเราทีมบ้าเลยเปลี่ยนตัวสำรองลงครบทุก
ได้
9 คนนะ
คน
อืม
แล้วคือแบบหมายถึงว่าแบบเราสกล้าที่จะทำแบบนั้นแล้วระบบแสดงว่าระบบที่เขาอธิบายไปให้นักเตะมันต้อง
ครับครับ
เออ
ใช่ไหมนะหังเห็นว่ามันถึงแล้วเขาถึงเล่นกันได้แบบนี้อ่ะ
ถึงแล้วมันถึงแล้วเข้าใจระดับหนึ่งแล้ว คือ
ไม่แล้วเล่นดีอ่ะ
ครับเอาเรื่องการเปลี่ยนตัวก่อนว่าผมมองว่าเขาเก่งกุศโลบายในการ strategy ในการ
จิตวิทยา
อ่า
ในการยุทธศาสตร์นะ ทางนู้นเปลี่ยนมาใช่ไหมเข้า
ยังไงพี่
อืม
รอบแล้วมันที่นี่บอกว่าใช้ตัวสำรองเล่นก็เข้ารอบแล้ว
อ่า อ่า
ทีนี้ถ้าเกิดเราใช้ตัวจริงเล่นเนี่ยเราเข้ารอบ
อืม
อ่า
แล้วเหมือนกัน ถ้าเราเป็นเราเมื่อก่อนเนี่ยผมว่าเราเอาตัวจริงเล่นนะ
อ่า
อ่า
ครับครับ
อาจจะสัก 4-5 ตัวละ แต่ทีนี้ก็รู้ว่าเราก็เข้ารอบแล้วเราสำรองเล่นคุณจะแพ้ผมให้รุ่นไปสิ
อ่า
คุณจะแพ้ทีมผมเหรอผมสำรองทั้งทีมนะอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ให้รู้ไปผมก็ทดลองทั้งทีมนะอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นอะไรที่ในลึกที่ไม่มีใครพูดกันนะข้างหลังมีแต่ว่าเรื่องจิตวิทยามันมีอยู่
จริง จริงเพราะว่าในมุมที่คนมองว่าอิชิอิกล้าเจ๋งที่จะแบบเชื่อใจนักเตะแล้วก็เหมือนกับว่ามั่นใจในคุณภาพ
อ่า
อืม
สามารถเปลี่ยนตัวได้อย่างนี้แต่มุมน้าหังมองน่าสนใจตอนน้าหังพูดอะไรแบบเออจริง
อืม อืม
มันได้ทุกอย่างนี่นะได้ทุกอย่างคือหนึ่งก็คือว่าโยงความกดดันไปทางฝั่งนู้น
อืม
สองเชื่อใจนักเตะ
อืม
อืม
เลือกมาแล้วผมเชื่อใจคุณ
อืม
แล้วลงไปทำโชว์ให้เห็น
อืม
แล้วทำได้ดีด้วย
ทำได้ดีด้วย
โอ้แล้วมันซื้อใจมากเลย
ลงไปเนอะ
จังหวะเล่นดีมาก
นะต๊อปลองนึกเรานะเป็นแบบโกนออกมานั่ง
แล้ว
หน้าแห้งอยู่มานั่งสำรองแล้วอยู่ดีๆแบบไม่รู้จะได้ลงแต่คุณเฮ้ยคุณไปเล่นเลย
เออ
เป็นผมนะผมก็ไม่กล้าเปลี่ยนปฏิวัติออกนะผมไม่กล้า
อ่า
อ่า
เพราะโชว์ฟอร์มดีมาก
เพราะดีอยู่แล้วดีมาก
เราจะกล้าใช้ตัวมือสองทำไมมือสองประตูตำแหน่งอื่นคุณจะได้เนี่ยเขากล้าทำแล้วก็ทำได้ถูกต้องแล้วก็ดูดิกลายเป็นว่าเฮ้ย
สลันนนท์อย่างเงี้ย โหแล้วเซฟ
มือหนึ่งมือสองเราไม่ต่างกันเลยนะ
ๆใช่
เออ
แล้วความมั่นใจ
Man of the Match นะสลานนท์อ่ะ
คือรูปร่างมากันออกบอลต่างเฮ้ยมันทำให้เราเห็นว่าเมื่อก่อนถ้าเกิดไม่มีสโนมันเกมเนี้ยเรามองว่า
ครับ
ปฏิวัติเห็นแล้วแต่คนไม่รู้ไกลแค่ไหนเราไม่รู้
อ่า อ่า
แต่เห็นแล้วไม่ไกลกันเลยนะ
ครับ
นี่สิ่งที่ได้ทุกอย่างที่เขาทำมาแล้วเพราะ
จริง
นี่เอาจริงๆรอบหน้าเนี่ยอุซเบย์คาดการณ์ยากนะว่าไทยตัวไหนจะเพราะ
ว่า
จะจัดใช่ใช่
ดีหมดอะนึกออกป่ะ
แล้วเนี่ยได้อีกมุมด้วยว่าสุดท้ายพออุซเบย์จะสเกาไทยงงสิ
อ่า งง
จัดตัวไหนวะเดี๋ยวก่อน
แต่อุซเบย์อะก่อน scout ไทยอะต้อง scout ทีมตัวเองเจ็บเละเทะหมดเลยอะ
ดี
โอ้โห
ดีดีดี
เออนะ
แต่จริงๆคือพอทีมชาติไทยตอนแรกเราคาดหวังใช้คำว่าให้เข้ารอบก็โอเคแล้วซึ่งลุ้นอันดับ3ด้วยซ้ำ
อืม
ครับ
ตอนแรกแต่โอ้โห
เนี่ยรูปเนี้ยควรจะเป็นสังสารนนท์ที่จะเข้าไปหา อิชิอิไม่ใช่นึกออกป่ะ
อ่าแต่อี
เด็กมาหาเอง
เขามีคนญี่ปุ่น
ดูดิ
การให้เกียรติกันเนาะพี่อย่างเนาะ
ไง
นี่คือความคือจริงเนี่ยแต่เราต้องไปหาแล้วคุณหาคุณบอกคุณมากให้ผมลงเล่น
อืม
ผมดีใจมากที่นี่ผม กลายว่าอิชิอิมาเป็นคนมาหาเด็กซึ่งมันอะไรที่แบบ
อ่า
มันเป็นอีกมุมหนึ่งของการกีฬาเลยล่ะนะครับ
นะ
โอ้แล้วตอนเซฟจุดโทษได้อะโอ้โหลูกนั้นนะถ้าเราเสียก่อนนะเกมอาจจะอีกแบบก็ได้นะ
ไม่น่าเชื่อนะ เปลี่ยน
อ่าใช่
มันขวัญและกำลังใจแต่พอเซฟจุดโทษได้มันหูใจมันมา
ใช่
คือเขามาอะไรไม่รู้แต่เขามาแพ้ไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่
อ่า
เราไม่มีอะไรเราไม่ชนะเราแพ้ก็ได้หมดแล้วเข้ารอบอยู่แล้วแล้วอย่างเราใครคิดว่าเราต้องไปชนะ
อืม
ซาอุ
ซาอุล่ะ
อ่าใช่
เออ
ครับ
ซาอุแพ้เราเสียนะเพราะนั้นมันชนี่ก็ไม่กล้าเอาชื่อมาทิ้งอยู่แล้ว
เออ เขาเรียกนะซาอุเนี่ยก้ำกลืนฝืนทนนะ
อ่า อืม
จะถึงขั้นว่าไอ้ที่เราตอนแรกเราวิเคราะห์เอ้ยซาอุเขาก็อยากจะหนีนู่นนี่นั่น
อ่า
อืม
แต่สุดท้ายแหมจะแพ้ไทย
ใช่
ใช่ไหม
แล้วไทยตัวสำรองทั้งทีมเลย
อ่าสำรอง ใช่
ก็ทำไม่ได้
อืม
เขินอีก
ต้อง เขินอีกใช่ต้องสู้อย่างนั้นล่ะ
อืมนะคะอ่ะก็เป้าหมายต่อไปของเราก็คือในรอบ
อืม
16 ทีมนะคะ เจอกับอุซเบกิสถาน 30 มกราคม
มีสายขึ้นมาใช่ไหมเดี๋ยวดู สายซิว่าพอขึ้นมาแบบนี้เอาเดี๋ยวมุมมองทุกคนเลยนะ
อ่า
เอาโกยก่อนก็ได้ไทยเนี่ยที่ อยู่อุซเบย์สายขวา
พาล่าง
ล่าง
ครับ
โกยคิดว่า สมมติแล้วกันสมมติพี่อย่างว่าผ่านอุซเบย์ไป
อ่า
ครับ
คิดว่าจะไปเจอใคร
กาตาร์
น่าจะกาตาร์เจ้าภาพ
กาตาร์เจ้าภาพ
กาตาร์เจ้าภาพ
อืม
จะไปหนักตรงนั้นนั่นแหละเพราะเขาเจ้าภาพ
แต่ในมุมผมกาตาร์ถ้าไม่ได้พูดถึงการเป็นเจ้าภาพผมว่าก็ไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะพี่อย่างใช่ไหม
อืม
กาตาร์แชมป์เก่านะ
แต่ปีเราปีก่อนเซอร์ไพรส์ไง
เออ แล้วปีนี้พอเป็นเจ้าภาพไง ก็อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง
อ่า
แต่ก็ในมุมผมก็ดีกว่าเจอแบบพวกญี่ปุ่นพวกเกาหลี
อ่า
ถูกต้องถูกต้องครับ
ใช่ไหม
อืม
คือเราจะฝังใจที่ญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็ซาอุ
ซาอุออสเตรเลียอีกทีม
อ่า ก็ด้วยแต่ว่าพอมื้อนี้เราไม่กลัวละเพียงแต่ว่าอย่าลืมว่าหลังจากนี้ไปมีแต่กำไรกำไรอย่างเดียวจะไปที่ไหนก็ตาม
ใช่
ไม่มีความ
ใช่ไหม
แต่
กดดันแล้ว
ไม่ความกดดันแล้วจากที่ไหนก็ตามแต่ไม่มีใครมาว่ามาบ่นนักเตะมาบ่นทีมงานแล้ว
ใช่ อืมอืม
มาบ่นทางสมาคมไม่มีแล้วเพราะว่าตรงนี้คือมาตามที่ควรจะเป็นแล้วผมเชื่อว่าจากที่ผมคุยว่าผมก็เห็นเขาทำทีมอะไรนะ คาชิมะแอนเลอร์เจอกับเรอัลมาดริด
ใช่เลย
ซึ่งเทียบระหว่างคาชิมะกับเรอัลมาดริดเนี่ยห่างกันมากกว่าเรากับอุซเบย์
อื
อืม
ม
นึกออกป่ะถ้าอุซเบย์ยิ่งไม่พร้อมเท่าไหร่ด้วยแล้วเขาทำที่การที่มันพอที่จะสู้ได้เนี่ยผมว่ามีโอกาสที่เราจะลุ้นชนะอุซเบย์ได้โดยหนึ่งคือเราไม่ได้แบกอะไรเลย
อืม
อืม
เราไม่มีอะไรจะเสียเราไม่ได้ความกดดันอุซเบย์เจอความกดดันถ้าเจอบอลที่ทำตามที่เขาให้ทำได้ผมว่ามีโอกาสนะ
ครับ
อืม
คือสิ่งที่ถามว่าให้ผมว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องออกไปต้องแก้ไขนะคือว่าให้เสียบอลยากกว่านี้หน่อย
ครับ
ค่ะ
บางวันเราเสียบอลง่ายไปหน่อยนึงแต่เราเชื่อดิทุกอย่างมาตามเส้นทางแล้ว
อืม
เมื่อวานมีเวลาคุยอยู่เนาะ
ได้ เฮ้ย
<laughs> เมื่อวาน
อย่างพูดเหมือนรู้เลยอะ
<laughs> เมื่อวานมีจุดทางด้านซ้ายมือผมจำได้ว่าใครบ้างคือบอลเข้าด้านซ้ายมือซึ่งเมืองนอกเห็นว่าเขาจะจ่ายขนานเส้นไป
อ่า
ของเราตัวทำทางน่าจะเป็นปฐมพลทำทางแล้วตัวได้บอลยังหาจังหวะที่จ่ายไม่ได้ พอจะจ่ายได้ปุ๊บเนี่ย ไอตัวที่ทำทางถลำแล้วเขามาดักทัน
อ่า อ่า
ซึ่งตรงเนี้ย ทำให้เห็นว่าเฮ้ยทางบอลมาแล้วแต่ timing ยังไม่ได้
อืม
ทางบอลมาแล้วมีจังหวะมีการเล่นนี้
จังหวะ
จะเป็นสันติภาพหรือไงเนี่ยได้บอลแล้วพยายามที่จะจ่ายขนานเส้นไปให้
อืม
ซึ่งสปฐมพลทำทางไปแล้วเห็นไหม
อ่า นึกออกละจะ
แล้วเขาดักได้
ใช่เขาดักได้
ถึงผ่านไปตัวทำทางก็ถลำ ซึ่งเห็นบอลยุโรปเห็นพวกนี้เล่นได้สบายๆอยู่แล้ว
เล่นคอร์สอย่างเงี้ยค่ะไป
พวกบอลยุโรปเขาจะจ่ายได้พอดีพอดีอยู่แล้วแต่ของเราเองเราเริ่มมาแล้วนะแต่ต้องไปฝึกให้มันแม่นยำกว่านี้
ครับ
ใช่เพราะมันมีจังหวะหนึ่งที่เปิดแล้วมันเปิดเลยไปอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเปิดแม่นๆน่ะโอกาสอย่างเงี้ยมันเข้าชาร์จทำประตูได้อืม
timing อันนี้ อะไรพวกนี้เนี่ยตรงเนี้ย ครับ มันมีวิธีการที่เห็นว่า นี่แค่ไม่กี่เดือนเด็กมีวิธีการในการทำที่เราเห็นภาพว่ามัน
ครับ
อืม
เหมือนบอลที่เราเห็นตอนตลอดที่เราพากอยู่แต่ว่าเรื่องการฝึกฝนความแม่นยำต่างๆก็ว่าอีกทีนึง
อืม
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 แต่เริ่มมีละเริ่มเห็นตรงนี้เห็นผมชอบคือนั่งดูอยู่แล้วว่า
วิธีเข้าทำมันมีหลากหลายมากขึ้น
ครับครับ
อย่างนั้น
ดูเขาเรียกนะมีแนวโน้มที่ดี
มีแนวโน้มที่ดีอืม
ครับ คือเด็กเคลื่อนที่เกมรับช่วยกันไม่มีค้างเติ่งแล้วขยับช่วยกันตามพื้นที่คนนึงเข้าคนนึงลงอะไรมันมีอะไรที่เป็นรูปแบบที่เข้าท่านะครับ
นะอ่ะ ครับ ครับ จะไปเจออุซเบย์อังคารที่30ช่วงประมาณ6 โมงเย็นบ้านเรา 6:30
6 โมงครึ่ง
ถามผมนะถ้าเทียบตอนเขาเจอกับมาดริดกับเจออุซเบย์ผมว่าถ้าเด็กทำตามที่ทำได้ถ้าเกิดอุซเบย์ไม่จนเกินไป
เออ
มีโอกาสลุ้นเลยนะ
ชนะได้ถูกไหม
อืม
มีโอกาสลุ้นเข้ารอบได้เลยล่ะ
เอ้ยเอาสิ
เจอกาตาร์ก็ไม่เป็นไร
เอาก็พอเราเจอซาอุที่เราคิดว่ายากอ่ะ
ขอผ่านได้
อ่า
ผมเชื่อว่าเขาต้องใช้ลูกโด่งเล่นกับเราเขาตัวใหญ่กว่า
เรา
อืม
ตัวใหญ่
อ่า
แล้วของเราก็มีดอลเลาะเอเลียดอลเลาะมาซึ่งคู่พรรษาก็สามารถที่จะดึงจังหวะได้อยู่ คือผมว่าลูก set piece ของเขาน่ะกินเรายากเพียงแต่ว่าลูก
อืม
open play อย่าให้เขาเปิดง่าย
ค่ะ
ตรงนี้ตรงเนื้อ
อืม
ที่ผมคิดว่าทางซ้าย มีมิกซันเอาอยู่
อืม
ทางขวาอุ้มถ้าอยู่ตำแหน่งตามเดิมก็น่าจะเอาอยู่
อืม อืม
อืม
นะครับ
โกยอ่ะโกยมองไงกับอุซเบย์
ก็ยังพอคิดว่ามีลุ้นแต่ก็อย่างที่บอกว่าเราก็กลัวเขาตัวใหญ่อย่างเงี้ยกลัวตัวลูก
อ่า
set piece ที่เด็ดเขา
แต่ไม่มีความกดดันสำหรับเรา
ใช่เพราะว่าเรามาถึงตรงนี้แล้วมันแบบมันสบายแล้ว
ที่เหลือก็กำไรอ่ะอย่างที่
เออ
สมมุติ
นะหังบอก
ไทยผ่านอุซเบย์ไปได้เจ็ตโกยจะทำอะไรอ่ะให้โลกรู้เลยว่าเราเนี่ยแม่งคือแฟนบอลไทยพันธุ์แท้
เล่นเกมเหมือนเดิมดีกว่า
<laughs>
อย่าให้ผมไปทำอะไร
<laughs> กูสับบิวโถเอ้ย
เดี๋ยว
อุตส่าห์บิ้วมาอย่างแรง
ให้หน้าหังทำดีกว่า
คืออย่างหนึ่งอย่าลืมว่ากีฬาใจเป็นใจนำเลยนะ
เออ
อ่า
ใจเป็นหลักมากใจจะมากกว่าว่า 90% อีกถ้าใจมาแค่อย่างเดียวเนี่ย
ได้
แล้วมีคนเขาถล่มอย่าให้มันเตลิด
อืม
อ่า
อะไรก็มาหมด
จริง
ทักษะค่อยตามมาทีหลัง
อ่า
เข้าใจมาปุ๊บ
อืม
ใจมาก่อน
เนี่ยคือไม่กลัวต่างๆแล้วเฮ้ยเราก็ไม่แพ้ซาอุมาแต่ใจมาปุ๊บแล้วโค้ชวางแผนให้ดีวิธีการถูกต้องสู้ได้
ครับ
อืม
สู้ได้แล้วเด็กไม่กลัวด้วยเพียงแต่ว่าอย่าเหลืองเกินไป
จริงๆนะ เออ
อ่า
แค่นั้นเองนะครับ
คือมุมผมพอเห็นเล่นกับซาอุนะ เฮ้ยได้เว้ยเจออุซเบย์ได้อยู่เออสู้ได้สู้ได้
เออ ใช่ อืม
เพราะใครจะคิดเพราะว่าอย่างซาอุถึงแม้จะบอกว่าเอ้ยเขามีสำรองอะไรมาบ้างแต่ว่าพอเราดูวิธีการเล่นเรารู้สึกว่าสิ่งที่มันคือไอ้เทคนิคทักษะนักกีฬาเขาเรียกฟุตบอลไทยมีอยู่แล้วแต่ไอ้ใจอ่ะบางทีลูกคุกคิกหน้าประตูนอกปะ
อ่าอ่า
อืม
เออ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือโดน
อืม
แน่นอนโดนแต่เฮ้ยนี่ไม่นี่สู้แล้วแบบเหมือนมีสมาธิพยายามช่วยกัน
นิ่งนะ
มีเสียตีมือ
เอ
ได้ตีมือ
เออให้กำลังใจแท็กกันเออ
อเออ
มาแท็กมือกันระหว่าง
ซึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นแล้วเรารู้สึกว่า
สุพรรณกับใครตอนที่สี่จุดโทษต่างๆ
สุพรรณกับอ่างทองสุพรรณ
เอออยู่จังหวัด
กับบางประมา คือมีจังหวะพวกนี้มันทำให้เห็นว่า
ผู้หลักผู้ใหญ่
มัน ดี
พี่หยางช็อตเออเฮ้ย พี่หยางเคิมอ่ะเฮ้ยชอบอ่ะเมื่อกี้พี่หยางเคิมเออเฮ้ย
ดีดีดีคือ คือเป็นอะไรที่
ผู้หลักผู้ใหญ่นะ
เป็น
เจอทหารมานะ
เป็นหางแกยิ่งกว่านี้อีก
เออ เออนะ
ต๊อบรู้ว่าหาง
เออ
แกต้องกว่านี้เยอะ
นอกสนามโอเคนะ
เออนั่นน่ะสินะอ่ะก็ยังไงเดี๋ยวเอาใจช่วยอังคารหน้านะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับสำหรับทีมชาติไทยอ้าว